กิ้ง
อ่า
อย่าไปเอาตังค์เนี่ยไปทำแผล
พัด ยิ้มหวานๆสวยๆ <laughs> เชื่อคนง่ายแล้วเราอะ
ใครวะ
เราแหละ <laughs> มาเดี๋ยววันนี้พี่จะให้เล่นเกมที่พี่ขอให้พวกเราทำการบ้านมาเป็นของตาลของตาลตาลเขียนว่าเป็นฉลากแล้วก็ให้เอารถของเล่นอ่ารถของเล่นมันไปหยุดตรงไหนก็โดนตามที่เขียนไว้ แต่พี่อัปเกรดให้ไม่ให้รถของเล่นให้เป็นพวกเราอะนั่งบังคับเลยว่าเราจะไปหยุดตรงไหน
กิ้ง
อ่า ไม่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 เดี๋ยวก็รู้แล้วพี่ก็เขียนไว้น่าจะประมาณสิบอย่างมั้ง มีเงินรางวัลมีทำโทษไปเดี๋ยวไปเตรียมช่วยพี่เตรียมอุปกรณ์เตรียมสถานที่ แล้วก็เตรียมตัวเตรียมใจโอเค ไป นี่ มันจะมีอันนี้มีอะไรบ้าง แนะนำดิ
มีเงินยี่สิบบาทโดนแป้งปาใส่ปั่นจิ้งหรีดสามสิบตายไปดิ สั่งใครก็ได้ให้ลุกนั่งยี่สิบแล้วก็เงินรางวัลยี่สิบเงินรางวัลหนึ่งร้อยยืนให้เพื่อนยิงตูดโดนแป้งปาใส่เงินรางวัลยี่สิบเงินรางวัลห้าสิบ
อืมตามนี้
วิธีการเล่นก็คือมันจะมีบอร์ด แล้วมันจะมีลูกศรนี่ วิธีการเล่นก็คือว่า ให้นั่งนั่งทรงตัวให้อยู่ในบอร์ดให้ดีที่สุดแล้วก็ขี่ไปแล้วไปหยุดตรงไหนก็โดน
นู่นกระทะ
ตามป้ายนั้นพี่ให้นั่งแล้วหลับตานะ
โอ้
แล้วปิดตานะมือหรือเท้าแตะพื้นเมื่อไหร่คือว่าหยุดตรงนั้น ไอ้บีมอาจจะเป็นคนแรกอาจจะโดนปั่นจิ้งหรีดอะไรเงี้ย
ใช่รุ่นนี้ชอบมากเลยแบบนี้
อะไรที่ไม่ชอบมันจะได้
วิชาแก่กล้าจะยืนก็ได้นะ
โอ้โหเชิญเชิญเชิญ
ถ้าถ้าถ้ายืนนี่ขอเงินรางวัลคูณสอง
โอ้
เอาละเอาเอารอบแรกก่อนนะ
เออยอมพี่หนูขี้เกียจไปเอาตังค์เนี่ยไปทำแผล
พัตเตอร์ยี่สิบบาท
โอ้ยไม่เอาไม่เอา
สเก็ตบอร์ดเสี่ยงดวงให้ผู้เล่นปิดตานั่งลงบนสเก็ตบอร์ดแล้วไถสเก็ตบอร์ดออกไปพอหยุดอยู่ตรงไหนก็ให้ผู้เล่นดูว่าเราหยุดอยู่ตรงบทลงโทษหรือรางวัลถ้าดวงดีก็ได้รางวัลแต่ถ้าดวงซวยก็โดนบทลงโทษ
แน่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 เพลงนี้ไม่ใช่เพลงหรอก เพลงนี้ไม่ใช่เพลงลาแน่แน่
แปลกโดนไม่เหมือนเริ่มก่อน โอลา
อ่ะ
นะ ปิดตา
หาหาที่สองที่สามเลย หาที่สองที่สาม
เออเอา อุ้ยบีมที่สอง
ไอ้บีมที่สอง
ก็แพ้ดีเออ
ใครที่สาม
นี่ที่สี่หนู
ลงลงลงก่อนได้ไหม
ไม่ได้หลับตาถ้าล้มหรือถ้าตกจากบอร์ดนะซ้ำพวกเราอะซ้ำซ้ำโบ๊ะบะโบ๊ะบะเลย หาตัวไม่เจอเพราะว่าปิดตาอยู่ไง พร้อมไหม พร้อมกันมาเตรียม ไป พอยัง มันน่าถีบไม่น่าหงายเลยนะ ทำไมอะ มาจะนิ่งเลย แล้วก็นิ่งเลยนะนิ่งรอรอ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ถีบไม่ได้เลย
เออนะไป ห้ามถอยห้ามถอยอ่ะ
อะไรที่ไม่ชอบอะไม่จะได้
อะไรที่ไม่ชอบอะไม่จะได้
ไม่น่าเชื่อไอ้จิ้งหรีดไอ้พวกนั้นหัวเราะแล้วอะ ไปไป หยุดแล้ว มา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  ไม่อุ้ยแล้วเราปั่นจิ้งหรีดก่อนเลยชมมหรสพก่อนเลยเราอะมา
สาม
เท่าไหร่แล้วอะ
สาม
มันเป็นคนเสนอ เฮ้ยเล่นของเว้ย ไอ้ตัวนู้นเล่นของพนมมงพนมมือแล้วไปไหว้พระภูมิ
สิบห้า
ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าแล้วเอาสามสิบ
อ่า สามสิบ ไปประคองเข้าที่เข้าทางเลย รอรอบต่อไป โดนปั่นจิ้งหรีดอีกอ่าต่อไปเป็นคิวไอ้บีม ไปละ บีมตาที่สอง ไปละ
เกินตังร้อยเกินตังร้อยนะตังร้อยนะ
ตังร้อยนะ
หยุด
หนูไม่ชอบเลยนะแบบนี้
เราไปเชื่อคนง่ายอะมันยังไปไม่ถึงไหนเลย
ได้ทำก็ได้ หนังก็ไม่ไปต่อเลยนะ
วันทู
หนึ่ง สอง สาม
ก้มหน่อยจ้า
ยี่สิบเก้า
สามสิบ
ครับประคองคนแก่เข้าที่เข้าทางด้วย
หนักหนักหนัก
ต้องไปเด้อ
อ้าวโดนไปแล้วสองปั่นจิ้งหรีดสามสิบรอบถ้าเกิดครบรอบสี่คนสลับไหมไปอ่ะ
รับดีกว่ามั้งรุ่นดี
สลับก็ได้เอาสลับก็ได้สลับ
รุ่นดีรุ่นดี
อ่างั้นเอาให้ครบครบครบรอบสี่คนพี่อาจจะให้ซ้อนสองไปกันก็ได้
ได้
หลับตาเหมือนเดิมซ้อนสองนะ
ได้
เอออ่ะอ่ะอ่ะ
จิ้งหรีดหกสิบ
ปิดยัง
ปิดแล้ว
เอาไป
ไปยัง ไป
แรงเลยน้อยๆไม่ถึงหรอกมันไม่ถึงมันไม่ถึงไหนเลยไปอีกพืดไปเลยปื้นแรง
แรงแรง
จริงมันน้อยแต่มันได้ไปนิ่งๆนะ
จริงเออพอแล้วเออ
มันยังไม่ไปไหนเลย
มันไม่ถึงไหนเลย
แรงเป็นแรงความรู้สึกก่อนไปเร็ว
เออหมดไปไกลแล้วอ่ะ
เอาไหม
ย่า
อ่ะปิดตาแล้วก็ปืดไปเลย
ปิดตาสิ แรงๆเลยพึ่ง
จริงแรงๆปืดเลย
เอออีก
ไม่ถึง
แทงอีก
อีกอีก
อีกเออนะไปไปอีกอย่าเพิ่งหยุด ไม่ถึง
ไม่ถึงแล้ว
ไม่ถึงข้างหลังมันไม่ถึงเมื่อกี้ เออเออเราไป
เออ ยี่สิบ
มันได้ยี่สิบจริง
ยี่สิบบาทไปลุกเลยพ่อไปยี่สิบละ
ก็ยี่สิบหกเหรอ ชอบจะหัวเราะ จะตายค่ะ
อ่ายี่สิบยี่สิบมามา แฮมมาแฮม ยี่สิบบาทเหมือนได้สองพัน คิด
กินจะก็ไปจะแตก
ตีไปเลยล่อขึ้น
เออนะไป
ไปอีกไปอีกไปอีกไปไป
อะไรวะ
ไม่ได้
ยี่สิบบาท
ทำไมยี่สิบบาทเงียบจริงเอ้า เอาแล้วนะเอายี่สิบก็ยี่สิบอ่ะ นั่นแหละปัดจิ้งหรีด
สาระพี่
จริงๆ มือก็เองหยุดเองอะ
เราก็ไม่รู้เนี่ย
แปะไว้ก่อนไหม
แปะไว้ก่อนได้ไหม ค่อยเล่นรอบสุดท้ายได้ไหม
อ่ะ
ค่อยค่อยลงโทษตอนสุดท้าย
สะสะสมไว้ก็ได้นะ เอาพยานนะ อ่ะบีม
เหมือนนะเหมือนไปไกลมากเลย บีมองแรงเลยงั้นนะพี่ว่าพี่แรงแล้วนะ
โยนู่น
อยากแจกร้อยอะ
ฮึบไปเลยฮึบ
ไปแรงๆ
แรงอีก
เออนะ
ยี่สิบ
ยี่สิบยี่สิบยี่สิบ อ่า
หมด
มดมามดรอบที่
ยังยังไปนั่งอีก
หรือแม่รอก็ลุดรอก็หล่น
แรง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  เบ๊ก
เออน่ะถอยมาดีครับสั่งใครก็ได้
ให้ลุกนั่งยี่สิบ
ให้ลุกนั่งยี่สิบ ไป สั่งใคร
ที่มีคดีติดตัวอยู่
เราจะเราจะสุ่มสุ่มนะสุ่มนะ
อืมสุ่ม
ว้า
นั่ง
ว
นั่งเลี้ยงขนาดนี้ยังจะสุ่มอีกโอ้ย
ดูดิไม่กล้าแบบไม่กล้าเลือกอ่ะ
เลือกเหอะ
สุ่มได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้เลือกเลย
ถ้าสุ่มก็ต้องสั่งให้เขาไปยืนคะกัน
เออไปยืนค้าก็ได้อยากสุ่มอ่ะ
อ่าสุ่มก็แล้วแต่ นั่งเรียงตาดำโอ้โหสุ่ม
มองเห็นอยู่ใครอยู่ไหนเนี่ย
บอกสุ่มได้
เอาคนที่สอง
อ่ะไอแอม ไปลุกนั่งยี่สิบ
คดีที่ตัวฉันนะใครจะหาที่มา
สิบเก้า
สิบเก้า
ยี่สิบอ่ะชิวๆ
ยี่สิบ
มันไม่ถึง
ปั่นจิ้งหรีดสามสิบ หยุดได้ปั๊บอ่าสั่งให้ใครก็ได้ลุกนั่ง
ปะคนทำอะไร คนทำปะ เอาคืนเหรอ
เอาก็มาลงนะแต่ใครก็ได้นั่งยี่สิบอ่ะ
อ่าได้ ได้ หนึ่ง สอง สาม
โอ้น้องก็ไม่เลือกเอาปั่นจิ้งหรีดอ่ะ
ยี่สิบโลค่ะ
สลับป้ายไหม
สลับเลยสลับเลยสลับเลยจะได้ไม่ต้องเดี๋ยวก็โดนยิกตูดอะไรกันเนี่ย
เดี๋ยว แม่ปั่นจิ้งหรีดอยู่ไกลเลยนะ ผ่านไปแล้วสองรอบอันนี้สลับนะไปอันนี้รอบที่สามปิดตา เตรียม
เริ่ม
เริ่ม ไป อ่ายืนให้เพื่อนหยิกตูด ไป
ลอง หันตูดมา
อ่ะ ขอหยิกตูดหน่อย
โดนโดนซ้ำ
สามคนแล้วเออแหมมา
ทำไมหนู
คนที่สอง ไปแล้วอ่าสั่งใครก็ได้ลุกนั่งยี่สิบไป
ใครดีวะ
สั่ง
เพิ่งลุกเมื่อกี้
ไอ้มดไป
โอ้โหเพิ่งลุกเมื่อกี้
กติกาไป อ่าหนึ่ง
สอง
เฮ้ยลุกนั่งลุกนั่งอันนั้น อันนั้น เก้า ยี่สิบ เฮ้ยลุกไม่ขึ้นลุกไม่ขึ้น มา
เลิกนั่งเสร็จแล้วก็ไปเล่นต่อ
อ่าแล้วเตงไอ้ตาไอ้มดมาเล่นเลย เฮ้ยเจ็บ ปิดตา อ่า ไป
ไปไหนนะ
ไปไหนนะเราอะไปไหนอะ ยี่สิบ
ยี่สิบ
โอ้ได้รางวัลนะเนี่ยเราอะ
ถ้าไปเร็วนะหนูเลยนะเต่าเลยนะหมดไม่ได้ไปที่กระถางเด้อ
อ่าอ่าอ่ายี่สิบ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 อ่า
ยศ หันหลังไม่เอา
เอา
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาทำปิดตาเลยจะรีบไปไหน
ให้พี่ดันให้ไหม
ไม่ต้อง
อาจจะถึงก็ได้นะพี่เจดานอร่อยเงี้ย
อืม หนึ่งสองสามไป หยุด ยี่สิบเล่นบอร์ดรอบที่สี่สอนสองไป
ใครเอาใครไปเลือกไป
ก็แล้วแต่จะใคร มาคนหนึ่ง
ไอ้ไอ้ไอ้บีม
ไปอันนี้รอบ
เฮ้ยบีมพี่เอาขาขึ้นนะ
สอนสอง
เออพี่ไม่ถึงนะขาไปเลย
เลือกไป ยี่ส
ยี่สิบิ
บ
นิดเดียวอะกันนิดเดียวอะ จะร้อยอยู่แล้วน่ะ
เกินร้อยเกินอ่ะ
ไม่มันจะร้อยอยู่แล้วน่ะ อ่ายี่สิบยี่สิบ ร้อยยังไม่ออกแต่อยากเอาปั่นจิ้งหรีดออกอีก
เดี๋ยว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 เอาเอาพร้อมนะวันทูไป
ไปไม่ไหว
อ่าหยุดโดนแป้งไปแป้ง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 ไปเอาแป้งมาไปเอาแป้งมาไปไปไปแป้งแป้ง
เอาไว้ไกลแล้วนะ
แป้งแป้ง มา ไปหนึ่งสองสาม สาม
มันจ้าซะเหลือเกิน
อะไรอ่ะ
โดนน้ำหมด
ทำไมผีออกไง อ่ะ รอบต่อไปเอายังไง
เอาคู่นี่แหละ
เอาคู่มา
ไปยัง
เดี๋ยวนะเอาเป็นลิงสิเราอะลิงสิ
เอายัง
ลงเลยลงเลย
เอายังไปเออน่ะ รุนแรงกะกะแบบชีวิตนี้กูจะเอาร้อยหนึ่งอะ จะเอาร้อยหนึ่งให้ได้อะประมาณเนี้ย
เริ่มใหม่ใช่ไหม
ใช่มาใหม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 ่ คือแบบจะเอาร้อยอะล่อแรงเลยใช่ไหม
บอกแล้วแล้วหนูไม่เยอะหรอก
วิตาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาตรงขาขึ้นก่อน
ยัง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ถอยหลังนิดนึง
พอแล้วพอแล้ว
นิดนึง อย่าให้เลยแบงค์ห้าสิบอันแรก
ไป
หนึ่งสอง
อ่าเตรียมหนึ่งสองสามไป หยุด ร้อย ร้อยเลยยี่สิบ
ได้ร้อยหนึ่งทิ้งเลย
คุ้ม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 อยู่คุ้มอยู่คุ้มอยู่ คุ้มอยู่คุ้มอยู่ สลับไปไหมสลับไปไหม
ไม่ไม่ไม่
อ่าคนละร้อยคนละร้อยคนละร้อยครับ มามามา มารอบสองสองเอ้ยรอบสองคนไปซ้อนสองมดกับแฮม
หนึ่งสองสาม
ไป หยุด อ่าสั่งใครก็ได้ลุกนั่งพี่ว่าแน่นอน
คู่เลยนั่งก็เล่นคู่เลย
อ่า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 
ลุกนั่งเหรอ
ลุกนั่ง เท่าไหร่นะ
ยี่สิบ
ยี่สิบไอตานะ
สาว
พี่ดันให้ไหม
ไม่ต้อง
ยุ่งกับใครไม่ได้เลยเนาะ
พี่ไม่ปลอดภัย
พี่เดี๋ยวหนูกระดกไงท้องแล้วอ่ะ
เตรียม
หนึ่งสองสามไป
ไป
เออ ไปลุกพี่อย่าเพิ่งลุกพี่ตาชอบลุกไม่คิดอ่ะ
อีร้อยหนึ่งอีร้อยหนึ่งเมื่อกี้ไปท้องตึ้งเงี้ย
ลุกไม่คิดไม่ไม่ถึงไม่คิดถึง
เท่าไหร่ยี่สิบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรับก่อน
ลอยเด้อลอยเด้อ
เออลอย
ลอยเด้อ พ่อมัน พ่อมัน ลูกไม่คิดเลย มันพี่ไปหรือ จริง แล้วแรกลูกไม่คิดเลย
เฮ้ยหยับหน้าหยับหน้าไป เอายังพร้อมไหมพร้อมไหม
สองสาม
ไป เออหยุดหยุดเพื่อนหยิกตูดมา
ไม่ได้ดวงเขาเลยวะ ยิกตูด
หยิกตูดนะ อย่าหยิกปิดนะ
การตูดมาเจ๊
ไอตัวหน้าอย่าดมเอาออกก่อน
สอง
ไป
เลยแล้ว
หยุดเออโดนแป้งปลาตายไป
อะไรห้าสิบพี่
นั่นได้โดนแป้ง วันทู
หนึ่ง
หนึ่งสอง มีแรงเมื่อไหร่มด
มันมีแป้งน้อย
รอบสุดท้ายไอ้แฮมกับมด ท้ายนะหายท้องหัวฟาดโต๊ะตายอีก
สองสาม
ร้อยวะ
ฮะ
ยี่สิบ
ยี่สิบร้อยตอนแรกบอกร้อยนะ ร้อยตอนแรกบอกร้อยนะ ใครร้อย
ทำไมเมื่อกี้ทำไมกันอะเงียบเงียบด้วยนะ เมื่อกี้ไอ้มดกับแฮมคนละร้อยรางวัลก่อนแล้วก็เดี๋ยว อ่ะ
จบ
จบพอ นี่เรามาดูนี่นี่มาห่อแล้วศพปั่นจิ้งหรีดก่อน
ยี่สิบเก้า
สามสิบ
โกงมั้น่ะ
ไม่
ไม่ไปโกง
กล้องจับไว้อยู่ฮะ ปิดคลิปกันเราอะเนาะโอเคใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง
ijae Channel
บ๊ายบาย